มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ดีใจมากนะคะที่ทุกท่านเข้ามารับชม ดีใจมากที่ทุกท่านได้กดติดตามให้นะคะ ถ้าได้คอมเมนต์ด้วยจะดีใจมากว่านี้ไล่รอยเท้านะคะ วันนี้ก็นำเหรียญครุฑนะคะ ซึ่งพอท่อนี้ลักษณะใหญ่แบบนี้ก็หายากนะคะ เป็นรูปครุฑเฉียงซ้ายนะคะ หันหน้าไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เบื้องบนก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ ก็โทษนะคะเลื่อนไปเลื่อนมา ด้านบนตรงนี้ก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ เบื้องซ้ายก็มีเลขไทยนะคะเลขไทยใหญ่โตนะคะ ก็มีเลขไทย แล้วก็ข้อความบอกราคานะคะว่า5 บาทไปตรงนี้นะคะ และก็ความด้านหลัง ก็บอกพศที่ผลิตนะคะ คือ2522นะคะ ก็ยังชัดเจนนะคะ เหรียญนี้ก็ได้มานานหลายเดือนเลยนะคะ แต่เก็บไว้ในกระปุกนะคะ ว่างยาเหรียญที่อยากได้สักเหรียญก็ลำบากนะคะ พี่น้องขาวันนี้ก็นำมาให้ดูด้านหลังแล้วก็พลิกให้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าก็เก่าพอสมควรเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนไว้ แต่ก่อนจะเขียนก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ระดับรางซาปิ้นประปักไปทางเบื้องซ้ายด้วยนะคะ ริมขอบซ้ายมีข้อความว่าสยามมินนะคะ ตรงนี้นะคะสยามมิน แล้วก็ริมขอบฟ้าเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะคะ ก็ตัวนะคะที่นำดินสอไม่ช่วยมาชี้นะคะ ก็ถือว่าเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจะเก็บกันนะคะตามีนะคะ แต่บางตานก็หาไม่ได้นะคะ ระยะเวลายาวนานตั้งแต่ 2522 จนมาถึงณปีนี้ 2567 ก็ตันบวกลบเอาเองนะคะว่ากี่ปีมาแล้วก็มีการสึกหรอของเหรียญนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังอีกที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ชัดเจนนะคะพระยาครุฑพระครุฑนะคะ ซึ่งหลายๆฐานก็อยากจะเก็บ แต่ก็บางฐานก็บอกว่ามีเฉพาะพ.ศ. 2517 นะคะ เพราะว่า 2517 ก็น่าจะมีกันเกือบทุกคนนะคะ ก็มีความสุขนะคะที่ได้เก็บเหรียญที่หายากแบบนี้นะคะ เพราะว่า นิ่งพอโจ้2520นะคะ ยิ่งหายากก็ไปเลยนะคะ ถ้า2522บางตานที่ตั้งใจเก็บจริงๆ ไปก้อปู่ย่าตายายมากก็อาจจะมีนะคะ หรือไปก้อพ่อแม่มากก็อาจจะมี แต่ถ้าว่าเหรียญที่ บางเหรียญเราเก็บได้เราก็เก็บ บางเหรียญที่เก็บไม่ได้ก็ จำเป็นต้องจ่ายใช้นะคะ ดูด้านนี้ก็บินไปแล้วนะคะ มีรอยบินแต่ก็จะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ถือว่าหายากในท้องตลาดไม่มีทางแล้วนะคะถ้ามียกเว้นว่าไปอยู่ที่นักสะสมคนเก่งๆหลายๆท่านนะคะ ที่เขาได้ซื้อเอาไว้หรือว่าได้ในช่วงก่อนจากนี้หลายๆปีนะคะสำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ถ้าใครที่ว่า มี น้ำใจที่ดีก็หวังว่าคงจะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องนี้มั่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ